กลมกลมสตูดิโอ
ต้อนรับเลย สอง ศิลปินสาย vocal นะฮะ Tippsy แล้วก็มาร์คจาก Fool Step
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เพลงนี้เข้าคาราโอเกะต้องร้อง
คูณสองไปเลย
คูณ สอง ครับ คุณทดลองได้เพื่อ ห้า คะแนน
แต่ไม่แน่ใจ
อ่ะเดี๋ยวเราปรึกษาผมมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้
พอกันเลย
อ๋อ
เฮ้ยบอกโอ้โหไม่ได้ไม่ได้
ชื่อของศิลปินเป็นอาหารของภาคเหนือ
แจ่วฮ้อน
ไม่บอกแคบหมูไปเลยนะ
ไส้อั่ว
คุณคิดหน่อยว่าใครแม่งอะเดบิวต์มาชื่อไส้อั่ววะ
มีคนชื่อน้ำเงี้ยวอะไรครับพี่
ดวงใจอัคนีอ่ะมันเป็นณเดชน์ยายาป่ะอันนั้นอะ
เฮ้ยแต่ไม่มียาย่าได้ไงอะ
ใช่ แต่ไม่มียาย่าแสดงว่าอะไร
แปลว่าไม่ใช่สี่หัวใจแห่งขุนเขาหรือเปล่า เอาเลยปะล่ะวัดเลยปะล่ะ
ตอบเลยปะ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ย ได้ยินเหรอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เอาต้อนรับสู่คำใบ้ทายเพลง หลายๆคนพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ อยากให้รายการเราแบบอยู่นานๆอะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนดูเลยแล้วก็ subscribe นะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยกด subscribe เลย แล้วก็แฟนเก่าๆที่ตามมาตั้งนานแล้วบอกว่าโหอยากได้คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยผมพยายามตาม request ทุกคนอยู่นะฮะใจเย็นใจเย็นเออทำตามสัญญาแน่นอน แต่วันนี้ผมบอกเลยว่ามากับศิลปินที่อยู่ในตึกเดียวกับผมด้วย จาก Genie ทุกคนฮะ Genie Records นั่นเองครับ ต้อนรับเลย สอง ศิลปินสาย vocal นะฮะ Tippsy แล้วก็มาร์คจาก Fool Step
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมพูดถึง สอง คนหน่อยสาย vocal คือนักร้องทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
มาที่ Tippsy หน่อยดิซี่อยู่ Genie เข้าไป Genie ได้ไงเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ของทิปเข้ามาตอนเป็น จี เอ็ม เอ็ม Audition ค่ะ คือเขาเปิดรับ
อืม
Audition แบบสายตรงเลย อย่างน้องก็จะเข้ามาทางแบบว่าประกวด Hot Wave นู่นนั่นใช่ไหม
อ่า
อืมอืม
ของทิปคือมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นครั้งนั้นครั้งเดียวครั้งแรกเลยที่ จี เอ็ม เอ็ม แบบเปิด และ Audition รับศิลปินเข้าไปโดยตรงเลย คือเดินปุ๊บเข้าไปใช่
อืม
พี่ที่พูดคือเหมือนเหมือนง่ายฮะแบบเข้าไปผ่านเข้าไปแต่จริงๆมันยากมากเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดอะรอบนั้นน่าจะมีคนส่งเป็นพันคนนะพี่คือถ้าวิเดียวเปิดมาแล้วเขาไม่สนใจก็มีสิทธิ์ที่เราจะล่วงได้เลยใช่ฮะ
เออ ก็ไปเลย ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะเพราะว่านี่คือถือว่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวถูกป่ะคนที่สองต่อจากพี่ปามี่ใน
อืม
Genie เลยนะถือว่าสุดยอดมากๆเลย
เออใช่ <laughs> เออใช่
เองจะมาเออใช่อะไรก็ตัวเอง
แล้วคือทั้ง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 ค่ายมีแต่ผู้ชายล้วน
ทิปซี่ ใช่แล้วก็รอบนี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลมาด้วยชื่อเพลงว่า
หมดหน้าตักค่ะ all in
หมดหน้าตักร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
<laughs> ผมเป็นพี่อู๋ใช่ไหมผมเป็นพี่อู๋ใช่ไหม
ได้
โอ้โหเอาไว้มา
ซ้อมนะ เอานะ แบบแบบหนึ่งสองสามไป ก็เกมนี้มันอันตราย แต่ว่าฉันก็ชอบเสี่ยงตาย ชอบเธอแล้ว not gonna lie You and me will be just fine หน้าตักนี้ฉันเทให้เธอ เตรียมตัวไว้เดี๋ยวจะได้เจอ จบตานี้ you're my lover Baby you're mine tonight
เฮ้ยเหมือนฟังในแผ่นเลยอ่ะเหมือนเหมือนฟังใน
นี่
YouTube เลยอ่ะ
เออ
เสียงเสียงดีมากเสียงดีมากฮะเสียงดีมาก
เขาเสียงดีเขาเสียงดี
แต่ว่าเมื่อกี้เป็นผู้ต้องต้องสะบัดหัวแรงกว่านี้นิด
เออคุณคุณ
พอดีผมไม่ยาวไง ก่อนหน้านี้ผมยาวนะทำได้
ผมสั้นผมสั้นอยู่อะไรอย่างงี้
เกมนี้มันอันตรายแต่ว่าฉันก็ชอบเสี่ยงตาย
ไปตามได้ก็ทาง Genie เหมือนกัน
ถูกต้อง YouTube Genie Rock ใช
Genie Record เลย ช่อง YouTube Genie Rock มาที่มาร์คบ้างดีกว่า
่
ครับผม
โอ้โหหนุ่มฮอตตั้งแต่ Hot Wave
อุ้ยไม่เลยพี่ไม่เลย
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลด้วย
ใช่ครับผม
ชื่อชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าแค่ไม่ต้องรักใครครับ Play Safe
เรา เราเป็นสายเพลงเศร้าจริงๆนะเออถามก่อนทำไมต้องเพลงเศร้าทุกเพลงเลย
ผมชอบผม addict เรื่องความเศร้าอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจสไตล์ใครสไตล์มันว่างานนี้นะขอฮุกหนึ่งได้ไหมให้เราฟังสักนิดหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดตรงนี้
ใช่ครับใช่ โอเคฮะ เพราะความรักเธอไม่ต้องเสียใจ ฉันจึงเลือกที่จะไม่รักใคร เพราะทุกครั้งที่ทุ่มเทให้ไป มันกลับได้แค่ความผิดหวัง เก็บความรักให้ตัวเองก็พอ ไม่ต้องคอยใครมาเข้าใจ ถ้าการได้รักต้องเจ็บอย่างนี้อย่างนั้นขอไม่รักใครอีกเลย
สุดยอด สุดยอด
หันกลับมาร้องไห้แล้ว
ยัง เพลงเขาเศร้าจริงทุกเพลงเลย
เพราะความรักเธอไม่ต้องเสียใจ ฉันจึงเลือกที่
เราชวนคุณมาเล่นคำใบ้ทายเพลงคุณอยู่ทีมเดียวกันเลย
โอ้ย
เอาชื่อคำว่าจีนี่เป็นเดิมพันเลย
โอ้ยตายแล้ว
ถามพี่ออฟไปพี่
สงสงสารน้องเลยอะต้องมาอยู่
เจอกับทางพี่ตั้งแต่เขามาเนี่ยสี่เทป
มี ค่ะ
เขาแพ้หนึ่งเท่ากับว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขากินมาเต็มที่เลย
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดไหม
งั้นเปลี่ยนทีมได้ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นแบบนี้ไปก่อนต้อนรับพี่แม็กมาเล
เมื่อกี้ยังชมพี่อยู่เลย
ย
สวัสดีครับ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 
นี่พี่แม็กมาแล้ว
ผมจะมาเก็บชัยชนะครั้งนี้
หนูขอบอกอะไรพี่อย่างได้ไหม
ได้
ถ้าพี่เป็นเป็น host แล้วพี่ชนะทุกรอบอะคนเขาจะสงสัยได้ว่าพี่อะ
เฮ้ยรู้คำตอบแล้วอะไรเงี้ยไม่คือถ้าดูทุกเทปอะ
เออ
หน้าพี่อะ โง่ไหวดูโง่ดูโง่ไหวเซฟอีกมา อันไหนไม่ได้พี่ก็จะยืนแบบ
เออมันเงียบไปเลยอ่ะสิบนาทีอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
พิสูจน์กันพิสูจน์กัน สองสอง แบ่งทีมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปดูกติกาคำใบ้ทายเพลงครับ
กติกาคำใบ้ทายเพลง ทีมงานจะให้แต่ละคนทายเพลงจากคำใบ้ที่ให้มา โดยหนึ่งเพลงจะมีสี่คำใบ้ และแต่ละคนจะสามารถเลือกเปิดได้ทีละหนึ่งคำใบ้เท่านั้น ถ้าใครรู้ก่อนให้กดกระดิ่งเพื่อตอบก่อน แต่ห้ามตอบผิด ถ้าตอบผิดจะหมดสิทธิ์ตอบข้อนั้นในทันที ถ้าตอบถูกตั้งแต่คำใบ้แรกได้ห้าคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สองได้สามคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สามได้สองคะแนน ตอบถูกคำใบ้ที่สี่ได้หนึ่งคะแนน เราจะเล่นทั้งหมดเจ็ดรอบเจ็ดเพลง ถ้าใครได้คะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะไป
หมวดรวมเพลงฮิตนะฮะทุกคนนะครับอาจจะมีเก่าค่อนข้างเยอะเพราะวันนี้เราอยากวัดความเซียนเพลงเก่าเลยโดยเฉพาะ
ผมพูดตรงๆว่าเป็นโหมดที่ผมถนัดที่สุดเลย
ใช่นี่คือหมวดที่ฝั่งเราถนัดที่สุด
ตายแล้วไม่น่าเลย
กินเรายาก
คุณกำลังมากระตุกหนวดเสือ กระตุกกระตุก
กระตุดกระตุดเน็ตเสือ
กระกระตุกหนวดเสือ
ใช่
เออ
ใช่
มา
ข้อที่หนึ่งครับกดคูณสองคนละทีมยังมีอยู่ครับมีอะไรพูดหน่อยไหม
เพลงนี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเรียกว่าแมสอันดับต้นๆเลย
ผมว่าคูณสองไปเลยไหมเราฆ่าไปเลยไหม เราฆ่าแบบนำโด่งเลยไหม
ผมว่าผมต้องรู้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คูณสองเหรอ
คูณสองเลย
มา
อ่ะถ้าผมคิดละสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยประมาณสิบสี่ซึ่งสิบสี่ผม
กำลังเป็นวัยฟังเพลงเลยกำลัง
ผมฟังเพลงเยอะมากใช่ใช่
แบนเลยได้
ผมสิบกว่าปีแล้วผมอายุประมาณยี่สิบห้าอยู่ในช่วงกำลังมีเงินในการเที่ยวร้านเหล้าเลย
โอ้ตายแล้ว
มาเถอะ
โอเคเปิดข้อที่หนึ่งเลือกเลยหนึ่งถึงสี่ครับสองคนอยากได้เลขอะไร
สามพี่
ชื่อของศิลปินจะอ่านออกเสียงค่อนข้างยาก
มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยอะ
ชื่อศิลปิน อ่านออก
อะตอมชนกันชนะกันชนกันเลยไม่มันคือมันแบบชนะกันชนเออเราบอกให้เขาได้ยินไปเลยเพราะยังไงเราเจ๋งกว่าอยู่
อ๋อ เออ
แต่ความยากของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน
แล้ว
อาจจะพูดแล้วลิ้นพันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เฮ้ย
เสร็จกันใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่
เอาเปิดเปิดเพิ่มได้ไหมพี่
อ่ะเปิดเพิ่มเปิดเพิ่ม
ขอเบอร์หนึ่งให้ผมหน่อย
ให้ดูภาพบางส่วนจากปกของเพลงนี้
ถ้าเป็นศิลปินที่เราคุยนะปกรู้เลย
เอ้ย
เราไม่เกิดอักอย่าให้ใครพูดตรงนี้
ใช่ศิลปินที่เราพูดด้วย
ใช่ใช่ใช่ลิ้นพันจริง
งั้นผมขอลองตอบก่อนได้ไหมตอบแบบเล่นๆโอเค
คุยก่อนได้คุยคุยก่อนได้ไหม
คุยกันคุยปรึกษาก่อนก็ได้
แล้วผมปรึกษาพี่ด้วยได้ไหม <laughs> ผมว่าจาก
เฮ้ยได้ได้
artwork อะไม่ชัวร์เลยพี่
อ้าว
เราจะจะปรึกษาอะไร
อืม
มาสเกตเทียเหรอ
ก็เป็นเอ้ยก็เป็นความเป็นไปได้นะอืมก็เป็นไปได้นกแกนะ
เออใช่น่าจะใช่แหละว่าเกตเอออาจจะเป็น Musketeer ก็ได้นะ
ไม่ผม
แต่ Musketeer มันไม่พันเว้ยเหมือนแบบมันมีช่วงที่แบบคน make fun of ชื่อเสียเป็นคนเดียวเอามาพูดกันเยอะมากๆแต่แบบจำไม่ได้แล้ว
คืออะไรอะพี่
เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่รู้ว่าเพลงอะไรแต่ผมอ่ะรู้ว่าศิลปินคนนี้คือใคร
ผมรู้ ผมรู้
มีต้นไม้อะพี่
แต่เพลงมันดังมากแต่ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นหน้าปกเพลงอะไรเลยอะ
ดังมากเลยใช่ไหมพี่
ผมเชื่อว่าพอบอกศิลปินคุณไปอ่ะคุณจะอ๋อหนึ่ง
เออ ใช
รู้เลยใช่ไหมพี่
่
แต่ว่าถ้าภาพเนี้ยคุณจะมีความกังวลกับเพลงอยู่เพราะเพลงเขาดังหลายเพลงในยุคนั้น
อ๋อ โอ้
เอางี้ผมมีสิทธิ์ให้
ยังไง
อ้อนวอนพวกผมแล้วผมจะให้การกดเมื่อกี้เป็นโมฆะไป
เออ เรียกลูกพี่อย่างเงี้ย
อุ้ย
ลูกพี่ครับ
เฮ้ยลูกพี่ครับขอเถอะ
อ่าโอเคได้
โอเค
อนุ
โมฆะ
อนุญาตอ่ะแล้วเราจะตอบเลยไหมอันนี้คุณรู้เลย
ผมไม่รู้
อ้าว
ผมกดดันให้เขาแบบโลกโลกโลกเขาโลก
<laughs> ผมว่าพี่รู้ว่า
แต่ผมแต่แต่ผมรู้ศิลปินแต่ผม
ไม่แต่ผมว่ารู้ศิลปินอ่ะใช่เลยแต่ผมไม่รู้เพลงอะไร
เป็นศิลปินเดี่ยวป่ะพี่
ไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวอ่ะเลือกให้พี่หน่อยเหลือสองกับสี่
เริ่มมาเลยเริ่มมาเลย
สองดีกว่าพี่
เนื้อเพลงมีคำว่า ฟ้า ดวงจันทร์ ดวงดาว
เขาไม่รู้ศิลปินเราเราไม่ต้องกดได้เขาไม่รู้ศิลปิน
รู้ไหมคะ
เฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วเอา ผมรู้แล้วพี่
ใครกดล่ะ
ผมกดผมกด
อ๋อโอเค
เฮ้ยผมรู้แล้วโอ้โหแม่งเอ้ย
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟเธอโอบกอดกันในบนบนฟ้าไกล
โอ้
จากหัวใจ
โอ้ยวัชราวลี
เออใช่เมื่อกี้คิดเพลงนี้ป่ะ
เหรอ ไม่พี่
อ้าว
อ้าว
เบาครับ
ลูก ลูกอม
วัชราวลี
ลูกอมเป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ ทำไมรู้ทำไมไม่มาเล่น
รู้
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
ข้อที่สองครับมีอะไรจะพูดหน่อยไหมผมพี่แม็กก็ไม่ได้ใช้เลย
เพลงนี้ช่วงแรกๆตอนเริ่มมันจะมีความท้าทายในการร้องอยู่
ท้าทายในการร้อง
แหลกๆมันวากมาก่อนเนาะมันแบบว่า
โอ้โห
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
ท้าทายนี่คือท้าทายแบบ
ช่วงแรกๆ
ร้องสูงหรือว่าร้องรัวหรืออะไรอะพี่
เออเออท้าทายแบบ
ไม่ร้องสูง
ไม่ร้องสูง
ไม่ได้ร้องสูง
หมายถึงการร้องถ้าจะร้องเพลงนี้ช่วงแรกมันท้าทาย
ใช่
ช่วงแรกของการที่เราไปร้องเพลงหรือว่าเป็นช่วงแรกของเพลงนี้
ท่อนแรก
ท่อนแรกเลยเหรอ
ท่อนแรก
เราเปิดคำใบ้ก่อนก็ได้
เราเปิดข้อที่หนึ่งครับ
ชื่อเพลงเป็นความรู้สึกด้านลบ
เหงามันก็ถือว่าลบไหมกลางๆ
เปลี่ยว
เหี่ยว
เหนื่อย
ผมผมว่าผมไม่น่าถูกแต่ที่ในใจมีอยู่เพลงหนึ่ง
ได้
มันร้องยากไหมอะ
มันก็ยากอะพี่เคยฟังปะ
คิดว่าเคยแต่จำท่อนแรกไม่ได้ว่ะ
มันมันมันก็ยากนะ
แต่ถ้าเราจำท่อนแรกไม่ได้มันจะแบบอะไร
กดได้เพื่อห้าแต้มนะฝั่งนู้นนะฮะเปิดเลยฮะสอง สาม สี่ครับ
สี่
สี่ก็ได้สี่ป่ะ
ชื่อเพลงมีหนึ่งพยางค์
ใช่ที่เราคิดไหม
อืมไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
มีหนึ่งพยางค์
ลองไหม
พี่รู้ใช่ไหมพี่รู้เหรอ
What the hell ฟอร์มดิสไม่คุยอะไรเลย
ไม่ปรึกษากันเลยเหรอคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่คุยเหรอ
ผมกำลังคิดอยู่ ผมมาได้เพลงนี้มา จากคำว่าเหนื่อย
ศิลปินคือ
Room สามสิบเก้า
มันก็เลยกลายเป็น
อุ้ย
หน่วง
น่วง
เห็นไม่ได้เหรอวะเราขึ้นเราขึ้นร้องไงนะ
จะได้ที่สุด มาทักทายจะได้ที่สุดในตาเข้ามาหากัน
โอ้
หน่วง
จะหวังทั้งที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น
โหถูกแน่เลยอ่ะ
หน่วงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย โคตรเก่ง
กลับบ้านเถอะ
คือเอาจริงอ่ะใจอ่ะชอบไปคิดถึงว่ามันต้องเป็นเพลงร็อกเมื่อกี้ผมคิดว่าบ้าบอเว้ยอยากได้ก็ให้ไม่สูงเกินไปอ่ะ
แต่โดนหนึ่งพยางค์
เออโดนมาหนึ่งพยางค์จบเลย
โดนหนึ่งพยางค์
ผมนอนอิ่มก็อย่างนี้แหละ
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอนั้นส่งสายตา
ข้อที่สามยังเหลือผมครับมีอะไรพูดหน่อยไหมฮะ
เพลงนี้เข้าคาราโอเกะ ต้องร้อง
คูณสองไปเลย
คูณสองครับคาราโอเกะเนี่ยคือพี่แม็กเนี่ยเข้าบ่อย
ผมเข้าตั้งแต่เพลงเนี่ยโปรดส่งใครมารักฉันทีอ่ะ
นี่ข้อที่สามเปิดข้อแรกครับหนึ่งถึงสี่ไปต่อฮะ
สองครับ
เพลงนี้ต้องใช้เสียงค่อนข้างสูงในการร้อง
สูงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสิ
อันนี้เสียงสูงแบบ
ปี๊ดเลยพี่
ดูออกเลย
เพลงประมาณกี่ปีบอกได้ไหม
สิบกว่าปี
พี่รู้ไหม
มีอินไมล์อยู่
จริงเหรอจริงเหรอเอาไหมล่ะ
คุณทดลองได้เพื่อห้าคะแนน
แต่ไม่แน่ใจ
อ่ะเดี๋ยวเราปรึกษาผมมาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้
พอกันเลย
อ๋
อ๋อ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
อ่ะเพลงนี้เป็นจังหวะค่อนข้างเร็ว
มันเป็นเพลงที่คนร้องในคาราโอเกะเยอะอยู่แล้วแล้วเป็นเพลงที่
เออเออ
สูง
ทีมนี้รู้อะไรมาหรือเปล่า
ผมรู้แล้วเป็นศิลปินวงได้สองวง ตามบีฟคุณเป๊ะ
มากับ tippsy มีในใจไหมคะ
มีฮะ
เอออ่ะมีเหมือนกันเว้ย
ผมว่าเปิดอะไรนี้จบเลยข้อสาม
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ไม่มีเลย
อ๋อ
เปล่าวะไม่ใช่วะอันเนี้ยใช่ปะวะ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
นั่นนะ แล้วแม่งก่อนที่จะไปกดอ่ะบอกว่าภาพยนตร์อะไรเขาตอบว่าอะไรรู้ป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่การกล้วย
การกล้วย
แอนิเมชันไทยอ่ะแอนิเมชันไทยอ่ะก้าวสาตา Slot Machine อ่ะ
การกล้วย
เพลงอะไรวะมีชื่อเพลงอะไรบ้าง
ลุง
ลุงเออ ลุง Slot Machine
ถ้าใช่ถ้าใช่ผมว่าแปลกละเพราะว่าตอนนั้นไม่น่าร้องกันขนาดนั้น
ไม่ใช่
ลุงร้องไง
ไม่ได้ร้องเพลงนี้นะคาราโอเกะ
ก่อนชีวิตจะอ่อน
ล้าเออก่อนที่จะ ลุงครับ Slot Machine ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า
ลุงเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ตอบได้ไหมพี่ตอบได้เลย
เอาเลย
กดได้
ลอง
จริงอะผมมีสองสอง choice ในใจ
สองด้วยเหรอ
ยินดีที่ไม่รู้จักกับอย่างน้อย Big Ass ประกอบภาพยนตร์ทั้งคู่
ใช่คือสองเพลงเนี้ยร้องในคาราโอเกะบ่อยมาก
แล้วลุงกูมาไงวะเนี่ย
ก้าวสาตาก้านกล้วยอะไรไม่รู้
พี่ตอบ
เอาไงดีพี่
ตอบไปเลย
ยินดีแล้วกันครับยินดีที่ไม่รู้จัก
ช่วยใบ้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ยืนยันคำตอบว่า
เดี๋ยว
คุณไม่ฟังก็เลยเหรอ
เพลงนี้สิบสี่ปีค่ะ
สิบสี่ปีเท่าไหร่
สองพันสิบ
อย่างน้อยต้องตัดออกเพราะอย่างน้อยเก่ากว่านั้นตอบครับ
โอ้ย
ยินดีที่ไม่รู้จัก
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ไปเอาเหรอ
คูณสองค่ะ
ยังยังไม่มี
ไอ้ยคูณป่ะเฮ้ยเมื่อกี้คูณสองไม่ได้หว่า
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารัก
ข้อที่สี่ไม่มีอะไรบอกแล้วตอนนี้เล่นคำใบ้ล้วน ผมเปิดข้อ สอง
เพลงนี้เป็นตัวเลือกสองตัวเลือก
เอาเลยวะล่ะ
ตอบเลยปะ
เอาเลยวะล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะได้ยินเหรอได้ยินเหรอ
อู้
หรือว่ามันมีเพลงอื่นอีกวะ
มันก็สองตัวเลือกเหมือนกันมันสองตัวเลือกเหมือนกัน
เอาเลยเอาเลยมันคือจะรักหรือจะร้ายใช่ปะ
ใช่พี่
จะรักหรือจะร้ายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ
เก่งมาก ไอ้พี่ทีมเก่งพี่ทีมโคตรไวอ่ะเฮ้ยรู้ละ
นี่คุณไปพูดเสียงดังใช่ไหม
ไม่มาก่อนเลยไม่ได้ยิน
จริงเหรอ
ไม่เราก่อนแล้วมาก่อนแล้ว
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมา
<laughs>
ข้อที่ห้าฝั่งนู้นได้เปิดครับหนึ่งถึงสี่ครับ
หนึ่งเลยพี่
เลือกเลย
มีเวอร์ชั่นประกอบภาพยนตร์ที่พีชพัชระแสดง
โอ้
พี่พีอุ้ย
พี่พัชระพี่พัชระ
อ๋อเออละประกอบภาพยนตร์ที่พีทพัชระแสดงตอนแรกมีเวอร์ชัน original แล้วก็มีอีก
ใช่
มาทำเป็นเออคือเรื่องที่เขาเล่นเท่าแก่น้อยปะหรือว่า
เวอร์ชันหนึ่ง
เขาเล่นเรื่องไหนวะเขาเล่นหลายเรื่อง
เยอะมากเลยซักซีดก็เล่น
เออจากซีก็เล่น
ตอบได้เลยไหมครับพี่
ตอบได้เลยค่ะ
เอาเลยช่างมันเถอะ
ทุ้มอยู่ในใจ Big Ass ครับ
ทุ้มอยู่ในใจยืนยันคำตอบนะคะ
โอ้ย
ครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนเขาหมดสิทธิ์ตอบคุยก่อน
แต่ยูตอบไม่ได้แล้ว
คุณมั่นใจแค่ไหน
ผมมั่นใจแสงสุดท้ายมาในหัวเลยเขาตอนนี้พีทพีทมีเล่นเรื่องอะไรบ้าง
เขาเล่นปิดเทอมใหญ่หรือเปล่า
ไม่เล่น
เขาเล่นปิดเทอมเล็ก
ไม่มี เขาเล่นเรื่องอื่นหรือเปล่าคุณดูก่อน
เขาเล่นหลายเรื่องมากพี่
แต่เราคุ้นแสงสุดท้ายสุดเลย
อาจจะเป็นหนังที่เราไม่ได้ดูก็ได้
ใช่เพราะว่า
ใช่
เพลงเขาเอาเพลงแสงสุดท้ายบอดี้สแลม
เป็นคำตอบที่
ผมว่าถูก
ถูกต้องค่ะ
เย้
พี่รู้ว่าทำไมผมตอบตอบทุ้มอยู่ในใจเพราะมันมีเวอร์ชันพี่
เจ๋งมาก
ใช่
ก้าวอ่ะ
ใช่พี่ก้าวจิรายุ
เออ ใช่แล้วเรื่องนั้นมันคืออะไรนะพี่ซักซีดปะ
มันคือซักซีดเลย
โอ้แล้วพีชพัชระแสดงด้วยโอ้โหแม่งเอ้ยเคลื่อนไปนิดเดียวเนี่ย
ใช่
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
ข้อที่หกครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ชื่อเพลงมีคำว่า ฉัน เธอ
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป
ฉันเธอ
มันเยอะมากถ้าผมไล่ผมไล่เป็นยี่สิบอันได้เลย
เบอร์สองค่ะ
ชื่อของศิลปินเป็นอาหารของภาคเหนือ
แจ่วฮ้อน
ผมไม่บอกแคบหมูไปเลยนะ
ไส้อั่ว
คุณคิดหน่อยว่าใครแม่งอะเดบิวต์มาชื่อไส้อั่ววะ
มีคนชื่อน้ำเงี้ยวอะไรป่ะพี่
น้ำพริกหนุ่มหนุ่มกะลาเฮ้ย
มันหนุ่มเฉยๆมัน
ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ต่อให้รู้ว่าเป็นน้ำพริกหนุ่มก็ไม่รู้เพลงอะไรเขาผลิตกี่เพลง
เธอกับฉันไงเธอกับฉัน
เปิดต่อเลขสามเปิดเลยฮะ
เป็นเพลงประกอบละคร
เหมือนอยากจะพูดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ช่องสาม
เพลงประกอบละครช่องสาม
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว
ศิลปินคือใคร
ผมจะบอกให้มันคืออาหารเหนือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินมันลักษณะมันจะคล้ายๆหมูหน่อยมันเลยเรียกว่าแหนม
เฮ้ย
อ๋อ
แหนมรณเดช
ให้ฉันด
ดูแลเธอรักเธอได้ไหมให้ฉันเป็นเพื่อนเธอให้ฉันดูแลเธอพี่แหนมรณเดช
ูแลเธอ รักเธอได้ไหม
เป็นคำตอบที่
ไม่ต้องเป็นไปได้ถูกล้านเปอร์เซ็นต์เลยมาเลย
ถูกต้องค่ะ
เย้
แต่เพิ่งรู้ว่าแหนมเป็นอาหารเหนือพี่
อาหารเหนือใช่ไหม
หรอโอ้โหผมคงต้องไปเดินสยามบ่อยๆแล้วแหละ
อ๋อ
คือไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาชอบสัมภาษณ์เรื่องความรู้รอบตัวเผื่อจะได้ความรู้รอบตัวเพิ่ม
วันนั้นผมไปเดินสยามมาเหมือนกันเดินมาสิบสองชั่วโมงอ่ะไม่มีใครสัมภาษณ์กูเลย
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
Condition เนี่ยบอกให้ชัดๆเลยคือฝั่งมาร์กกับ tippsy เนี่ยต้องตอบภายในคำใบ้เดียว เพื่อชนะ
อ๋อใช่ใช่
หรือ สองคำใบ้เพื่อเสมอโดนหมด
อืม
ข้อสุดท้ายครับมาร์ค tippsy เลือกเลยเปิด
หนึ่งเลยพี่
ให้ดูภาพของนักแสดงนำหญิงที่เพลงนี้ประกอบละคร
ละครเหรอพี่
เป็นเพลงประกอบละคร
เป็นเพลงละครละครเหรอเดี๋ยวนะพี่ดูละครเยอะปะ
มีสามคน
ไม่เลย
มีสามคนเลยเหรอฮะ
นักแสดงนำหญิงเรื่องนี้มีสามคน
โอ้โห
ใช่ มีสามคน
พี่ อะไร
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยพี่เลยอันเนี้ย
คือมันเป็นละครเรื่องเดียวกันเลยเหรอพี่
สี่หัวใจแห่งขุนเขาปะ
ใช่
คุณจะใช้เวลาเพื่อตอบสิ่งนี้หรือจะเปิดเพิ่มเพื่อเสมอก็ได้ในขณะที่พวกพี่รู้ไหม
เคยไม่มีเหตุผลและเป็นเหมือนไฟเผาให้ทุกอย่
จริงเหรอมันคือเพลงนี้เหรอพี่
ใช่เหรอ
าง ละลายอันนี้เพลงนี้เป็นหนึ่งในนั้น
ตอนถ้วยอัคนีปะอันเนี้ย
ไม่
วันแฮร์รี่พี่
ไฟอัคนี
ดวงใจอัคนีอ่ะมันเป็นณเดชน์ยายาป่ะอันนั้น
เฮ้ยแต่ไม่มียาย่าได้ไงอ่ะ
ใช่
แต่ไม่มียาย่าแสดงว่าอะไร
แปลว่าไม่ใช่สี่หัวใจแห่งขุนเขาหรือเปล่า
เออใช่
แต่ละครอะไรที่จะทำให้นางเอกระดับท็อปเมืองไทยนะวันนั้นมาอยู่ด้วยกันสามคน
ขอดูหน่อยข้อนี้คือใครอ่ะ
ถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นนั่นคือนั่นคือแมท
แล้วเรื่องอะไรฮะ
แมทไม่ได้อยู่ใน
แล้วเรื่องอะไร
ซีรีส์นี้
ละครอาจจะไม่ mass มากแต่เพลงอะ mass
เป็นเพลงรีเมคไหมคะ
ไม่รีเมคค่ะ
คือทำเพื่ออันนี้เลยเหรอ
ไอ้ใครใครฆ่าอารยาวะพี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เปิดต่อไหมผมว่าไม่รู้อยู่แล้ว
เพื่อเสมอ เปิดเลยเลือกเองเลยเมื่อกี้เบอร์หนึ่งไปแล้ว
โอเคพี่เมื่อกี้เบอร์หนึ่งแล้วใช่ไหม
สองสามสี่ครับ
สามก็ได้ครับ
ท่อนฮุกมีคำว่า สับสนหวั่นไหวคิดมาก
โอ้โหอันนี้แม่งมันติดอยู่แค่ที่ตรงนี้เองอะ
สับสนหวั่นไหวคิดมาก ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิง
มีคนในใจอะ
รู้ใช่ไหม
เราเรามันติดอยู่ตรงเนี้ยใช่แพรวคณิตคุณปะใช่ปะ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
สับสนหวั่นไหวคิดมาก
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว สองพยางค์
อย่าไปพูดอ่ะแล้วไปพูดทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้เพลงประกอบเราของพี่แพรวเลยอันนี้ยังเป็นข้อเดียวกับเมื่อกี้ปะนางเอกสามคนปะ ไม่คือเวลามันผ่านมานานมากแล้ว
ใช่ สามคำเมื่อสักครู่นี้ลองวิเคราะห์ว่าชื่อเพลงที่เขาแต่ง
เมื่อกี้มีคำว่าอะไรนะพี่สับสนหวั่นไหว
คิดมาก
คิดมาก
ต้องถามมาร์ค
ใช่ปะ
เขียนเพลงเศร้ามาเยอะ
มา เนี่ยถ้าสมมติท่อนฮุกเรามีเพลงมีคำว่าสับสนหวั่นไหวคิดมากอะเพลงนี้เราตั้งชื่ออะไรมา
คิดมากแล้วนะพี่
คิดมากนะคะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
มันคือเพลงอะไรอะพี่
อ่ะเราตอบเลย
พี่แพรวคณิตกุล รู้บ้างไหมว่าใครคนหนึ่งสับสนละไหม
โอ้ สับสนและไม่แน่ใจ
เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว
เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว เลย
ได้โปรด
เราเราเราตอบแบบยังฉีกๆไหมเออได้โปรดชุบแป้งทอดเออของแพรวคณิกุล
อ่า เออ พี่แพรวคณิตกุล
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
โอ้
โอ้
ยผิดได้ไงวะเนี่ย
โอ้อันนี้คือแบบ
เพราะชนะอยู่แล้วอ่ะ
หวานใจนายจอมหยิ่ง
รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ
โอเคมาดูบทลงโทษกันครับ
ว่าฝั่งตัวเองอ่ะฝั่งเนี้ย
อันนี้นะอ่ะ
อ่าโอเค
มันน่ามันไม่น่าจะแย่ไปกว่าเราแล้ว
มันคือ อ๋อ challenge หมูเด้ง
challenge หมูเด้งหมูเด้ง
โอ้นี่ง่ายนี่ง่ายอ่ามามาหมูหมูหมูเด้ง
อ่า
เคยดูแต่เนี่ยพี่ครูบาช่วยหมูเด้ง
เออ ครูบาเลย อ่ะเดี๋ยวให้พี่แม็กไปยืนด้านโปรดิวเซอร์ก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยากมาก
นานมาก
เอาจริงตั้งแต่ผมถ่ายรายการมาเกมนี้ยากที่สุดแล้วอะ
แต่เรารู้จักทุกเพลงเลยนะ
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานฝากช่องทางติดตามรวมไปถึงเอ่อผลงานอันใกล้นี้ที่คุณอยากฝากเต็มที่ได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ ก็ tippsy นะคะ อยากจะฝากเพลงหมดหน้าตักนะคะ หรือว่า All In นะคะ ปล่อยไปแล้วเพิ่งแบบปล่อยไปไม่นานนี้เองนะ ทุกคนเข้าไปดูได้ใน YouTube Genie Rock นะคะ แล้วก็สามารถฟังได้ทาง Streaming Music ทุกช่องทางเลยค่ะ
ตาม tippsy ด้วยและมาร์กล่ะ
ครับผมก็ฝาก Foolstep ด้วยนะครับปล่อยเพลงแค่ไม่ต้องรักใครนะครับประมาณเดือนครึ่งแล้วก็ฟังฟังกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้ได้ฟังเพลงใหม่กันอีกนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูได้ที่ช่อง YouTube genie rock แล้วก็ Music Streaming ทุกช่องทางครับ
ฝาก foolstep แล้วก็น้อง tippsy ด้วยนะครับไปติดตามกันได้ใน YouTube ที่ชื่อว่า Genie Rock เลยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับมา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 หมูเด้ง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 
บ
มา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 หมูเด้ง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 เด้ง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 หมูเด้ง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 
เด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง กูทำอะไรอยู่วะ
เด้งไปดูไหน